กระบะแคปเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับง่าย ผู้ชายขับดี ฟรีดาวน์กับค่างวด สี่พันแปดร้อย บาท นี่คือ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J Plus Smart Cab ปี สิบเก้า ผ่อน สี่พันแปดร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้ที่เจ้าดูคลิปนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้า เอาไปเลยจ้ะ เอาไปทำกินนะมา สวัสดีครับ พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับ ไปชม โอ้โห นี่คือรีโว หน้าหมูป่าหน้าล็อกโค ดูห้องเครื่องขาวจั๊วะไปรุ่น หม้อน้ำโคตรใส โคตรชมพู ระบบปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ฝากระโปรงไม่ขยับจ้ะ อาร์คเดิม รับประกันว่ามีการเฉี่ยวชน เดี๋ยวแม็ก เดี๋ยวใส่ให้นะจ๊ะ อันนี้มันล้อกระทะ อยากได้แม็กซิ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย ราคาขายเงินสด สี่แสนหน่อยๆเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ทุกอาชีพ งวด สี่พันแปดร้อย บาท สุดไหม <laughs> สุดไหมใต้คอมเมนต์มานะเลขไมล์แลนที่เท่าไหร่ เจ็ดหมื่นโลนะเกียร์ออโต้ จอทัชสกรีนนะ smart cab เปิดได้ โอ้โห รถไม่เฉี่ยวไม่ชนนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมทุกจุดวัยรุ่นจ๋า เอาอีกแล้ว แอร์โคตรเย็น Z Edition ด้วย อยากได้โหลดเตี้ย อยากได้แม็กใหม่ยางใหม่เดี๋ยวใส่ให้ อยากได้ยางยีราฟ อยากได้แม็กใหม่ยางใหม่เดี๋ยวใส่ให้ ไม่คิดเพิ่ม ชอบไหมวัยรุ่นจ๋า
ชอบครับพี่
นะจัดได้ทุกอาชีพ มาเลย เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงเสื้อให้เมียขับก็ได้ไปให้ไปหน้าไปสวนก็ได้ ขนของได้พร้อมได้เกียร์ออโต้พร้อมสี่แสนกว่าบาทราคาเงินสด ฟรีดาวน์ตั้งแต่มือนี้ฮอดหลังสงกรานต์เมษาผ่อนเพียงแค่ สี่พันแปดร้อย บาท ปีที่สอง ผ่อนราคาเต็มที่ แปดพัน บาทตลอดสัญญา วิธีการจอง แอดไลน์กันที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอเสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรี ฮอตหน้าบ้าน ผู้หญิงขับง่าย ผู้ชายขับดี ผ่อน สี่พันแปดร้อย ว่าไงวัยรุ่น